เลิกงานแล้วนะจ๊ะทุกคน กินปลาร้าได้ จะกินอะไรนะ อันนี้อะไร ซุปหน่อไม้นะเพื่อน บีเป็นคนที่แบบทำอาหารพวกเนี้ยบดแซ่บ แต่ว่าถ้ามันจะแซ่บเราก็จะใส่ผงนัวใช่ไหมเพื่อนมันถึงจะแซ่บใช่ไหม <laughs> ถ้าทำอาหารอีสานบีชอบให้เพื่อนบีทำให้กินเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้มันแก่นะ เอามันทิ้ง อุ๊บซะ บีชอบกินอาหารเพื่อนแต่บีทำบดแซ่บ สารภาพเลยค่ะอาหารแบบเนี้ย มันบดแซ่บ จะใส่ผงนัวลงไปเยอะๆมันจะได้แซ่บหลาย หั่นทุกอย่างลงไปอันนี้สาระแหน่มาจากสวนนะคะเพื่อนๆมันเกิดไม่ทันบีกินเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ เด็ดๆมันใส่ลงไปเนาะ น่าสงสารมัน เกิดไม่ทันคนกินนะจ๊ะ นี่ผักชีฝรั่งก็จะเหี่ยวๆเพราะว่าบีซื้อมาหลายวันแล้วเนาะใส่ลงไปเลยบรึม เยอะไปไหมอ่ะ ไม่เป็นไร แซ่บ ใส่พริกลงไป1ช้อนนะจ๊ะโอ้ยเนาะ ก็จะเผ็ดแสบไส้นะจ๊ะ ข้าวคั่ว เพื่อนบอกว่าอยากให้มันอร่อยใส่ผงนัวใส่นิดนึงนะเพื่อนเนาะ จริงๆแล้วบีก็ไม่ใช่ว่าบีไม่กินเลยนะเพื่อนแต่ว่า บีกินแล้วมันคอแห้งใส่ไปนิดนึงมันจะได้แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ ปลาร้าก็ทำเองต้มเองนะคะใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ใส่งาคั่วนิดนึง นะจ๊ะ มีแค่นี้นะเพื่อนหอมแดงอะไรไม่มีแล้ว มีแค่นี้เอากินแค่นี้ชิมสิมันเป็นจังได อร่อยสิ เผ็ด เทเลยนะจ๊ะเพื่อน โครมเทโครมลงไปโครมโครมไปเลยโอ้โห เป็นตาแซ่บ ขอข้าวเหนียวหน่อยขอข้าวเหนียวหน่อย ไม่มีข้าวเหนียวนะคะเพื่อน ไม่ได้นึ่ง กินปลาร้านี่คือเลิกงานแล้วนะจ๊ะ เผ็ด เผ็ด กินแค่นี้พอนะเพื่อนนะไม่กินเยอะ อร่อยจังเลยอ่ะ วิตาเถนกระเด็นเข้าตา บีเห็นพี่ๆเขากินกับมือนะเพื่อนนะ นี่ขนาดกินช้อนส้อมยังจะกระเด็นเข้าตานะ มันต้องกินกับมือนะถึงจะเป็นตาแซ่บ อร่อยจังเลยเผ็ด ไปแล้วนะคะเพื่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจบีบีนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะไปหาข้าวก่อน กินซื่อๆมันเผ็ดไปแล้วค่ะ